สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวสตั๊ด อี พี ที่ สิบ นะครับ หลังจากที่สัญญากันไว้นะครับว่าเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ Mercurial Series นะครับ ซึ่งเป็น Generation ล่าสุดก็คือ Superfly แปด แล้วก็ Vapor สิบสี่ นั่นเองนะฮะ เมื่อจองวูลีนะครับเพราะถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ นักออกแบบรองเท้าฟุตบอลของ Nike นะครับ ได้รับแรงบันดาลใจจากปีกของแมลงปอนะครับ ที่ทำให้แมลงปอเนี่ยสามารถเร่งความเร็วเชิงเส้นได้ในระดับ สี่จี และก็ เก้าจี นะครับ อันนี้ผมไม่ทราบว่ามันเร็วขนาดไหนเนาะทำให้เลี้ยวได้อย่างเฉียบคมโดยไม่เสียการทรงตัวนะครับ ความสามารถดังกล่าวนะครับ มีผลมาจากปีกของแมลงปอเนี่ยที่มีกล้ามเนื้อที่ใช้สำหรับการบินติดกับฐานของปีกนะครับทำให้แมลงปอสามารถควบคุมความเร็วได้อย่างใจนึก ความประทับใจดังกล่าวนะครับทำให้นักออกแบบคนนี้แหละวาดรองเท้าฟุตบอลที่มีชื่อว่า Mercurial ขึ้นมา มาในปี สองพันสิบเก้า นะครับรองเท้ารุ่น Mercurial เนี่ยได้อัปเกรดเป็น Mercurial สามหกศูนย์ นะครับโดยการลดทอนและก็ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกนะครับทำให้กลายเป็นรองเท้าฟุตบอลที่มีน้ำหนักเบามาก แต่แม้จะโดดเด่นนะครับแต่ก็ตามอุดมการณ์ของ Nike ก็คือ สิ่งที่ดีกว่าล้วนแล้วแต่เป็นเพียงสิ่งที่ชั่วคราว มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ Nike Mercurial Vapor สิบสี่ แล้วก็ Superfly แปด ได้ถือกำเนิดขึ้น โดยมีชื่อเต็มว่า Nike Mercurial Vapor Superfly Dragonfly นะครับ คอนเซปต์ของ Dragonfly นะครับมีอยู่ สี่ อย่างนั่นก็คือ พอดี สัมผัส แรงฉุด แล้วก็สไตล์นะครับกำหนดเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเก้า มกรานะครับสำหรับสมาชิก Nike โดยเฉพาะนะครับแล้วก็เปิดเต็มรูปแบบในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับมาเจาะด้านเทคโนโลยีที่มีมาใหม่นะครับในตัว Generation นี้นะครับด้านเทคโนโลยีเนี่ยเริ่มจาก Upper แบบใหม่ที่ต้องบอกว่า Flyknit เนี่ยจะเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบหลักเท่านั้นนะครับและมีเทคโนโลยีตัวใหม่ครับที่เรียกว่า Vaporposite นะครับเป็นชิ้นส่วนสำคัญหลักของตัว Generation นี้นะครับมีทั้งหมดอยู่ สี่ ชั้นนะครับถูกแบ่งออกเป็นตามสัดส่วน โดยใช้สีเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ เจ็ด จุดนะครับชั้นที่ หนึ่ง แล้วก็หมายเลขหนึ่งนะครับเป็นสีชมพูที่จะเห็นเป็นส่วนใหญ่ของตัวรองเท้าคู่นี้เลยก็ว่าได้มีชื่อเรียกว่า Velcro Lining นะครับเป็นผ้ากำมะหยี่นิ่มๆนะครับที่มีการเจาะรูรูปกลมๆไว้นะครับเพื่อช่วยในการลดน้ำหนัก ในชั้นต่อมาครับจะเรียกว่า Title Synetic นะครับโดยจะเป็นโครงสร้างหลักของรองเท้าจะช่วยในเรื่องความมั่นคงนะครับในชั้นนี้นะครับมันจะมีสัดส่วนอยู่หลายส่วนนะครับเราจะไล่เรียงมาจากด้านหน้านะครับสุดขอบนะครับเรียกว่า Toe Reinforcer นะครับหมายเลขสี่สีแดงนะครับที่จะช่วยในเรื่องความคงทนที่ทำให้หน้าเท้าเนี่ยปิดหรือเปิดได้ยากขึ้นนั่นเองนะฮะถัดขึ้นมาอีกนิดนึงด้านหน้ารองเท้านะครับจะเรียกว่า Vamp Lining นะครับหมายเลขสามสีเหลืองนะครับมีความบางเพื่อให้ได้ความรู้สึกเหมือนกับเท้าเปล่ามากขึ้นนะครับบริเวณถัดมานะครับแถบสีเข้มก่อนที่จะถึงด้านข้างนะครับเรียกว่า Speed Banding หมายเลขสองสีน้ำเงินออกม่วงๆนะครับที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนเข็มขัดล็อกเอ่อหน้าเท้าล็อกตรงแบบกระดูกนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยอ่ะมันจะพอดีกันเลยนะฮะทำให้รู้สึกว่าหน้าเท้าของเราเนี่ยมั่นคงในการเคลื่อนที่นะครับและในอีกส่วนของชั้นนี้นะครับก็คือโฟมนุ่มลดแรงเสียดทานนะครับและดูเหมือนว่าจะเพิ่มไว้ด้านในของตัวรองเท้าอีกด้วยนะครับเรียกว่า Speed Collar Package หมายเลขห้าสีส้มนั่นเองนะฮะซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างจาก เจเนอเรชันก่อนด้วยนะครับ และชั้นต่อมาครับชั้นที่ สาม ครับจะเรียกว่า Engineered Mesh เป็นตาข่ายด้านนอกสุดนะครับที่มีช่องว่างแตกต่างกันในแต่ละบริเวณนะครับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความฝืดกับผิวรองเท้าให้มากขึ้น และก็อีก สอง ส่วนนะครับที่คาดว่าน่าจะไม่ได้อยู่ใน สาม ชั้นนี้นะครับ ก็คือ Speed Wings นะครับหมายเลข หก สีเงินนะครับ ง่ายๆก็คือพวกเป็นไอคอนเป็นโลโก้ของเจ้าตัว Mercurial นั่นแหละ และก็ส่วนสุดท้ายก็คือ Flyknit หมายเลข เจ็ด สีขาวนะครับเป็นส่วนประกอบที่มีอยู่ตรงเอ่อที่ร้อยเชือกรองเท้าแล้วก็ Dynamic Fit Collar นั่นเองนะฮะ แล้วก็ชั้นสุดท้ายของ Upper นะครับก็จะมีการเคลือบซิลิโคนไว้ทั้งหมดบนผิวรองเท้านะครับซึ่งจะเรียกว่า Duragon Wettection นะครับเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเวลาที่รองเท้าเราเปียกนะครับคล้ายๆกับ เอ ซี ซี นั่นแหละ ในตัว Elite ของคู่นี้ก็ยังมี เอ ซี ซี อยู่รวมด้วยเช่นกันนะฮะ พูดถึงเทคโนโลยีไปแล้วเราก็มาพูดถึงด้านดีไซน์สักเล็กน้อยนะครับ Mercurial Series Dragonfly เนี่ยสีอย่างเป็นทางการก็คือสีขาวนะครับ สีดำแล้วก็เป็นพวก Multi Color หลากหลายสีนะครับ อย่างที่บอกคือมันจะเป็นจำแนกตามแบบเทคโนโลยีก็คือ หนึ่งถึงเจ็ด อะไรเงี้ย แม้ว่าจะมีการออกแบบให้มีเอกลักษณ์เหมือนกับปีกของแมลงปอนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกคือหลายๆ คนเขาก็พูดว่ามันก็ออกแบบคล้ายๆกับพวกเมนบอร์ดของคอมพิวเตอร์ด้วยเช่นกันนะครับ ด้านในของตัวรองเท้านะครับจะมี soft นะครับสีเขียวสกรีนเท็กซ์ของเทคโนโลยีต่างๆนะครับไล่ตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด เลย พร้อมกับโลโก้ของ Mercurial ด้วยสีดำนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Collection Dragonfly นี้จะเป็นรุ่นเปิดตัว Generation ใหม่ และก็เป็นตัว Limited อย่างที่บอกนะครับ และ Collection ปกติเนี่ยก็จะไม่มีเลขที่จะบ่งบอกเทคโนโลยีเหมือนกับแบบ Collection นี้นะครับ ก็จะเป็นดีไซน์แบบสีแบบปิดทึบไปเลยตามคอนเซปต์ของ Collection นั้นๆไปนะฮะ ด้านดีไซน์ชุดปุ่มก็มีการออกแบบใหม่ จะมีปุ่มเป็นใบมีดนะครับสีชมพูแล้วก็สีน้ำเงินออกม่วงๆสามปุ่ม นี่ก็เป็นดีไซน์คร่าวๆของ Collection Dragonfly มาในส่วนต่อไปครับจะเป็นการเปรียบเทียบ ไม่เชิงว่าเปรียบเทียบหรอกดูว่าสิ่งที่แตกต่างจาก Generation ก่อนนะครับ ในตัว Generation ใหม่อย่าง Superfly แปด และก็ Vapor สิบสี่ นี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ สิ่งแรกที่เหมือนกันแต่ไม่เหมือนก็คือ Dynamic Fit Collar นะครับที่ออกมาทั้ง สอง แบบนะครับ แต่ถูกปรับเปลี่ยนดีไซน์เล็กน้อยนะครับเพื่อแก้ไขในสิ่งที่ดีกว่าเนาะในส่วนของ Collar ของ Generation ใหม่นี้นะครับมีความคล้ายคลึงกับรุ่นก่อนนะครับแต่มีความแตกต่างนิดนึงก็คือในส่วนปลายของ Collar เนี่ยจะมีความเป็นเส้นแนวตรงนะครับซึ่งดูสูงกว่า Generation ก่อนหรือ Superfly เจ็ด ในส่วนของ Vapor นะครับในความแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือในส่วน Generation ใหม่เนี่ยมีแถบดึงพิเศษนะครับสีส้ม ในส่วนที่ Generation ก่อนไม่มีนะครับแล้วก็ตรงข้อพับด้านหน้านะครับจะดูสั้นลงกว่า Generation ก่อนด้วย ต่อไปครับ Upper มีการเปลี่ยนแปลงหลักๆครับใน Generation นี้ก็คือในส่วนของ Flyknit ที่เป็นส่วนประกอบจริงๆนะครับเพื่อลดน้ำหนักส่วนเกินเนาะแม้เขาจะบอกว่าใน Generation ก่อนเนี่ยก็ลดแล้วตัดทอนแล้วบางแล้วนะฮะแต่ใน Generation นี้ก็ลดตัดทอนอีกโปร่งเข้าไปอีกนะฮะในส่วนของพื้นรองเท้านะครับมีการเปลี่ยนแปลงทั้งดีไซน์ แล้วก็โครงสร้างแบบ สอง แผ่นของรุ่นก่อนนะครับมีการอัปเกรดชุดพื้น Nike AeroTech นะครับเชื่อมเป็นแผ่นเดียวกันเพื่อความเร็วสูงสุด และก็การป้องกันการบาดเจ็บด้วยนะครับในส่วนของดีไซน์ก็มีการออกแบบคล้ายๆกับ แมลงปอด้วยเช่นกันนะครับ และก็ในส่วนของปุ่มใบมีดจะดูหนาขึ้นเล็กน้อยจาก generation ก่อน เพราะว่าในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ โครงสร้างแบบ สอง แผ่นใน generation Mercurial สามหกศูนย์ เนี่ยได้ก่อให้เกิดเหตุการณ์โต้แย้งถกเถียงกันนะครับ หลังจากที่สตั๊ดของนักเตะรายหนึ่งนะครับ ชื่อเอเรนเดอดียอกนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ โค้งงออย่างมากครับทำให้เกือบได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้ Nike ในอัปเกรด generation ใหม่เนี่ยทำให้เสริมแกนกลางนะครับ เชื่อมเป็นแผ่นเดียวกันเพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ด้วยเช่นกันนะฮะ และก็สุดท้ายครับ Nike ได้เลือกผู้เล่น สอง คนที่ทำการเปิดตัว generation นี้นะครับ นั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดจากยูเวนตุสณตอนนั้นนะครับ และก็อาร์ดาเฮเกเบิร์กนะครับจากโอลิมปิกลียง เพราะว่าในปี สองพันสิบแปด เนี่ย เธอได้รับบอลลงดอร์ของฟุตบอลผู้หญิงนะครับเป็นครั้งแรกนั่นเองนะครับ โดยหลังจากเปิดตัว Collection Dragonfly นะครับ Nike ก็ drop อีก สอง Collection นั่นก็คือ Spectrum Pack นะครับ แล้วก็ Black X Prism นะครับ เป็น Collection อีก สอง Option นะครับทำให้เราได้ตัดสินใจเลือกและสนุกในการใช้รองเท้าสตั๊ดนะครับ แม้ราคามันจะสูงมากก็ตามนะครับ นี่เป็นข้อมูลคร่าวๆเพียงเท่านั้นนะครับ ที่คิดว่าน่าจะพอครอบคลุมทำให้ทุกคนพอใจได้นะครับ แล้วก็ผิดพลาดประการใดนะครับ บกพร่องในส่วนไหนขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราบอกข้อมูลที่ถูกใครเคยใช้แล้วสามารถมาแชร์ประสบการณ์ได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะฮะก่อนจากกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูฟุตบอล และก็ดูรองเท้าสตั๊ดไปด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันเมื่อเราพบกันวันนี้สวัสดีครับ